สบายดีป้าลุงและ FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้น้องคำตำมะถั่ว ตำเองกับมือเลย โอ้ อย่าใส่หลายแล้ว สิกินได้อยู่บ่น้ำปลานั่น พอแล้ว พอแล้ว สิกินบ่ได้ เอาแล้วแต่ซะ บ่ได้กินนำดอกนะ เพิ่นสิกินกับย่าเพิ่นเอง เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ สู่ย่ากินเด้อมื้อนี้ ลงมาบ้านคึมมื้อนี้ หลังจากขึ้นโนนชมพูหลายมื้อเติบ เพิ่นลงมาหาย่าเพิ่น ลงมานอนพี้ ตำแล้วแล้วเดี๋ยวนี้นะ
น้ำบ่นัว
โอ้ย สิบ่นัวหยัง เออ ให้ย่าซีมเบิ่งดู
มันบ่มีคนมาไข่ดังเขาอย่างนี้นะพ่อ ก็แซ่บพ่อแม่นะ กินได้แน่นะ
แล้วแล้วตำนะบัดนี้
ไม่ถ้วยมะ กินกับตำบักถั่วนะ ก็แซ่บทำนี่นะ มา ใช่
ใส่แต่น้ำปลา
เอาแล้ว มาข้าวกินไหม
ล้างแล้วมือนะ
ล้างมือมา เป็นพยาธิได้บ่ล้างมือ โควิดนะ
บ่ได้ใส่บักพริกซะ บ่ได้ใส่บักพริกกะเผ็ด
เผ็ดเด้อนี่
บวงซดกินโลดบาดนี้ แซ่บๆ บอกคำมา
เผ็ด หึ ไอ้ใส่บักพริกก็ยังเผ็ด
บ่ได้ใส่บักพริกกะเผ็ด หัว มาสร้างว่าแท้ มันคือเผ็ด บ่ได้มีบักพริกกะเผ็ดนี่นะ เผ็ดผักอีตู่บ่ กินผักอีตู่
ล้างแม่มือครับ เผ็ดผักอีตู่
ก็แม่ผักอีตู่ ก็มาเข้ากินกันแล้ววะ
ก็จะกินกว่า เจ้าของก็จะกิน คันว่าเผ็ดกะ
มันก็แซ่บอ่ะ
กินหลายๆ ข้าวนะ จั่งใหญ่ไว ไก่นะกะ แซ่บบ่คำมา ตำเองกินเองบ่ แซ่บบ่ บ่ เผ็ด <laughs>
แต่เช้ามันไม่อาป้อนกินข้ามคำเหมือนยากินแต่บอกข้าวมาก็บอกว่าเปิ้ล
แอปเปิ้ลบ่ บ่กินข้าวบ่เช้า
กินข้าวคำ
คุยหลายๆน่ะว่ะ
เข้มเลย
ใส่แต่น้ำปลา บอกว่ายาก็ยัง ยำซะ
ยาน้ำเนี่ย น้ำปลาอีกเกลืออีก
หลายแนวก็ได้
สินอนนำย่าจักคืนยามวันเสาร์อาทิตย์บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วนอนนำย่าเด้อ สิมาส่งวะ
10 คืน
เออ ยินอยู่ บ่
นอนเอาแล้วคันจะได้เราจะจื้ออยู่รถนะ เห็นว่าเราบอกเมื่อคืนน่ะ
ไผ ไผ
ยามี
อยากได้รถอิหยัง
ถือ
เออ อยากได้แล้วให้เฮ็ดจั่งใดซะ บ่คำ
จื้ออยู่ว่าเราบอก จื้อก็ไม่ได้
บ่จื่อซ้ำ บ่คำมา
กินยัง
ตำบักถั่ว
คือเขาบ่
โง่มาบัดนี้
ยามีว่าแนวใด
ดำเอาไม้มาให้แน่
บ่คำมา ยามีว่าแนวใดเมื่อคืน
ว่าวตัวเขาอีก
ฮะ
ยามีสิตัว เอาสิตัวยัง
เลาสิตั๋วให้หยัง เลาว่าแนวใด บ่
เขาจะมาจะแลนเจิดคือว่ามันโจก แล้วก็รถมาก็ยัง
เออเอออะไร คนฉลาด
อีไดโคตรสลาดนะ
ไงเดี๋ยวเสือไปสั่งมันได้
ใส่คำใหญ่ๆแหน่สมกันกินข้าวกับตำบักถั่วนั่นน่ะแหละ
เข้มโคตรพอ
เติมน้ำมันลิ้นมีดอันนี้นะบ่อยากเมื่อ
ตำบักถั่วเค็มบ่คำมา จ้อยจักหน่อยสิไปใส่ใบพืชมาใส่ มันเข้าดีหลายเหม็น ต้มให้หมู่ ใส่กล้วยต้มให้หมู่
แล้วลงเสา
เออเลาจนโอบแล้ว
เออ
โธ่ กินบ่ได้เนาะคันบ่กินเองเนาะคำมา ไผบอกให้ใส่เค็ม อื้อหือ
ดีกินกับข้าว
ยามีว่าแนวใด เลาว่าคันอยากได้รถถีบน่ะเฮ็ดแนวใด จื่ออยู่
เอาเงาละ
ในฮาว่า อันลงมาเลยอันบ่ขออีหยังนำยาเพิ่นสิขอรถถีบคันหนึ่ง <laughs> คำบอก
จะว่าขี่ได้ขี่เป็นแล้วบ่รถถีบนั้น
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นนี่
เออ
เราคือว่าเป็น มันเป็นนะคะ
ซื้อให้มันเห็นว่าสิขี่ได้เดะ
มันนอน
มันน้อย
โต งานแล้ว
คือมันขี่รถถีบไผคือขี่อีบุญบ่ เป็นบ่ มันขี่เป็นนะบ่
เออบอกเขาเรื่อง
มันเป็นนะใคร ขี่บ่เป็น แล้วไม่ได้จูง
ตรงนั้นเนาะ
ตัวมันก็สิคือขี่บ่ก็ขี่เอาแล้วก็เลยรถนั่นจูงเลาะเนาะ
เราว่าจูง
ลูกไปแล้วก็แค่
ขี่ไปเนี่ยนะ คือแคทมันขี่มาเฮ้ยแคท ยานะกูแปะมันขี่กูดูดไป
ขี่ได้แล้วบ่
โอ้ยมันขี่ดูดไป
อืม
เมนไทยได้ใช้ว่าผู้ใดจูดใช้กาแฟบอก
ฮะ
คือจูดเครื่อง
อยู่ไสเพือง
คือเมนเครื่อง
ฮ้วย ดังไฟต้มอันนั้นแหละ คือเหม็นควันไฟย่างมาทางพี้ก่อนบาดนี้ โอ้ยบ่แม่นนะยาย ยายตั๋วแล้ว ต้มบอนไว้อยู่พี้ ยายบ่แม่นควันไฟ ย้านมันไหม้เฟือง ต้มบอน แม่น้องคำยังซอยอยู่ ต้มบอนไว้ให้หมู เลยมาทางพี้ ยายว่าเหม็นควันไฟอะ จูไฟเขาอีกก่อน ต้มบอนแบบให้หมู หมูลาด หมูพื้นเมืองเรานี่แหละ <coughs> บ่าวดำเลี้ยงหมูแล้วบัดนี้ ลองเลี้ยงเบิ่ง มีแต่บอนเลย แม่น้องคำยังซอยกกล้วยมาอยู่ ต้มบอน หมูเราก็อยู่โซนทางนี้หมู อันนี้หมูแม่พันธุ์คอกแม่พันธุ์มา ของบ่าวดำเฮ็ดไว้ หมูแม่พันธุ์ ย้านมันปลิวใส่เฟืองไผน่ะ เพราะว่าต้มมันอยู่ใกล้เด้ต้มในนี่ ก็มานี่ จั่งว่าแล่นมา น้องคำก็อันนั้นแล้วล่ะ โซนหมูเฮา อันนี้หมูน้อยเฮา ซื้อมาไว้ขาย กำไรเล็กกำไรน้อยก็เอาซื้อมาไว้ เพราะว่าผมก็เริ่มเลี้ยง ลองเบิ่ง ซื้อมาหนึ่งหั้นน่ะ มันลักไป <laughs> ลักไปนำก็มี บ่าวดำก็ต้มบอน ต้มกล้วย แล้วก็เกลือฮำให้เพิ่นกิน หมูลูกซอดหมูป่า หมูน่ะ หน้าแหลมๆ หมูซอดหมูป่า ตุ๊ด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  น่ะ ซอดหมูป่า อ่ะ ออกก่อนบัดนี้ ต้มตั้งไฟทึ่นๆ เลย ตะกี้ย้านมันปิวมาใส่เฟือง ว่ายายว่าไฟไหม้ คือไหม้เฟือง ตื่น เอาไปใส่เฮ้ย ซอยสิเอาไปต้ม
ไหม้ยังซะ
จักแล้วสิไหม้หยัง อ่ะ ไปใส่ ใส่หม้อพุ้นละ อันนี้เป็นคอกงัวของบ่าวดำ คอกงัว งัวก็ปล่อยไปเลย อยู่บ้านนอกเฮา ใส่น้องคำกินแล้วแล้วบ่ มาหาน้องคำกับยายก่อน แล่นมา ดังดีขนาด สิไหม้ยังฮอดบ่มีซะ ย่านอยู่ทางพุ้น ย่านไปทางใดล่ะ คำมาน่ะ เออ บ่อยากเบิดติเนาะ เค็ม ไปกินน้ำบ่ เออย่างมาเฮือนแหละ คำมา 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 มาเฮือนแหละ น้องคำ เฮ็ดหยัง โอ้ เพิ่นมาตู้ หาตู้เครื่องเพิ่น เฮ็ดหยังคำมาน่ะ มาเล่นแหละ ต้มกล้วยให้หมูก็บ่ต้ม มาเล่นอยู่เฮือนแหละ มาเบิ่งตู้เพิ่นแล้ว เอาติ สำหรับคลิปนี้ก็ยังพอสมควรแหละ
คลิปอยู่นั่นแหละ มีแต่ถ่ายคลิป
อ้าว ถ่ายคลิปกับพีทอีกแล้วบาดนี้ พ้อกันคลิปใหม่เด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวดำ